โค้ชทั้งสองท่านต่างก็ชื่นชมพรพรรณและวิภาวี สื่อเกาหลีทำรายงานข่าวว่าการมาของสาวไทยนั้นทำให้กระแสวอลเลย์บอลลีกในเกาหลีใต้ฟื้นตัวอีกครั้ง สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายนำเรื่องที่น่ายินดีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ หลังจากที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราด ซึ่งสังกัดสโมสร ไอ บี เค Altos ได้ชนะการแข่งขันวอลเลย์บอล สอง นัดล่าสุดนะคะ ซึ่งเป็นการชนะทาง High Pass Expressway และชนะทีม Red Spark นั่นเองค่ะ ทำให้กระแสวอลเลย์บอลในเกาหลีใต้นั้นดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะสังเกตได้ง่ายๆนะคะ จากตอนนี้เนี่ยคลิปที่เป็นไฮไลท์ของชมพู่พรพรรณเกิดปราด รวมไปถึงคลิปที่เป็นไฮไลท์ของทั้งน้องสองวิภาวีและก็โมเมเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆ และคลิปที่มีผู้ชมเข้าไปชมการแข่งขันสดของชมพู่ในสนาม ก็ถูกปล่อยออกมามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในตอนนี้นะคะมีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ที่เป็นแฟนคลับของนักกีฬาสาวไทยเพิ่มมากขึ้นจนบางคอมเมนต์เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เลยนะคะว่าอยากจะให้นักกีฬาของเกาหลีใต้ได้เรียนรู้วิธีการเซตจากพรพรรณรวมถึงเรียนรู้ศึกษาทักษะของวิภาวีและโมเมอีกเช่นเดียวกันค่ะ แฟนวอลเลย์บอลบางคนก็ถึงกับบอกว่าอยากให้ชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั้นมาเปิดโรงเรียนสอนเซตเตอร์ในเกาหลีใต้ค่ะ ส่วนบางคนก็ถึงกับเอ่ยปากชวนให้ชมพู่ย้ายสัญชาติจากสัญชาติไทยมาเป็นสัญชาติเกาหลีเลยก็มีเช่นกันนะคะ สังเกตง่ายๆจากตอนนี้นะ ยอดวิวของทีมที่มีสาวไทยลงไปแข่งขัน จะมียอดวิวที่สูงมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สื่อเกาหลีก็ได้ทำรายงานออกมานะคะว่าไม่ใช่แค่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่เข้ามาชมนะ แต่เป็นยอดวิวจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีด้วย ที่ถือว่ามีการเข้ามาชมมากที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาสำหรับทีม ไอ บี เค ค่ะ และสถิติต่างๆเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นนะคะในเกาหลีใต้เรื่องของวอลเลย์บอลนะ ว่าตั้งแต่สาวไทยมาร่วมเล่นในโคโววีลีกเนี่ยได้ทำลายสถิติหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ และสื่อเกาหลีใต้ยังทำรายงานต่อด้วยนะคะว่าจากนัดที่ทางฮุนไดฮิลสเตรทได้ทำการแข่งขันกับ ไอ บี เค Altos นั้น นักข่าวก็มีการเขียนข่าวในประเด็นนี้ค่ะว่า สองทีมนี้มีผู้เล่นที่มาจากประเทศไทย และแน่นอนว่าจะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งที่เป็นฝ่ายชนะ จะต้องมีแฟนคลับชาวไทยเข้ามาชมเป็นจำนวนมาก แต่ในวันที่แข่งจริง ปรากฏว่ามีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีมาร่วมชมการถ่ายทอดสดเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้สื่อก็ยังสังเกตจากคลิปที่ปล่อยออกมาหลังจากจบเกมการแข่งขันนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นคลิปไฮไลท์ที่มีนักกีฬาสาวไทยอยู่ในนั้นด้วยค่ะ สื่อก็เลยพูดถึงว่าการมาของสาวไทยทำให้ยอดวิวการเข้าชมวอลเลย์บอลนั้นสูงมากยิ่งขึ้นในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ค่ะ จากเกมการแข่งขันระหว่างทีม ฮุนได ฮิลส์เรด และทีม ไอ บี เค Altos ก็กลายเป็นว่าทางฮุนไดสามารถเอาชัยชนะไปครองได้ค่ะ นอกจากนั้นสื่อก็ยังมีการสัมภาษณ์เฮดโค้ชของทางฮุนไดด้วยนะคะ ว่าได้รับชัยชนะในครั้งนี้เฮดโค้ชมีความรู้สึกว่าอย่างไร โค้ชก็ได้พูดถึงคิมดาอินค่ะ ซึ่งเป็นตัวเซตของทีมฮุนไดฮิลส์เรด โค้ชได้กล่าวชื่นชมเธอไว้ว่า คิมดาอินนั้นจ่ายบอลได้ดี สามารถที่จะกระจายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีแต่ในบางครั้งคิมดาอินก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร เมื่อเปรียบเทียบกับทีมคู่ต่อสู้ นั่นก็หมายถึงชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั่นเองนะคะ โอ้โห ขนาดว่าโค้ชของทางฮุนไดได้รับชัยชนะไปแล้วเนี่ย ก็ยังเอ่ยปากชมชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะ ว่ามีทักษะการเซตที่ดีเยี่ยมนั่นเองค่ะ และนอกจากที่เฮดโค้ชของทางฮุนไดฮิลส์เรดได้พูดถึงการจ่ายบอลของคิมดาอินแล้ว โค้ชก็ยังพูดถึงผู้เล่นคนอื่นๆด้วย ว่าจะต้องพัฒนาให้มากขึ้นกว่านี้ โค้ชได้เน้นย้ำเรื่องการรับบอลค่ะ โค้ชต้องการให้เกมรับนั้นมีประสิทธิภาพที่เหนียวแน่น รวมถึงการเสิร์ฟที่สามารถกดดันคู่ต่อสู้ได้เช่นกันค่ะ หลังจากนั้นนักข่าวก็ได้มาสัมภาษณ์โค้ชคิมโฮซอน ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทาง ไอ บี เค Altos นะคะว่า วันนี้ได้พ่ายแพ้ให้กับทีมฮุนได โค้ชรู้สึกอย่างไรบ้าง เฮดโค้ชก็ได้พูดหลังจบเกมนะว่าพรพรรณและพโยซึงจูมีเคมีที่เข้ากันได้ดีค่ะ วันนี้พรพรรณจ่ายบอลได้ดี และตัวตีก็สามารถเข้าทำคะแนนได้ แต่กลับกลายเป็นว่าพรพรรณนั้นจ่ายบอลไปให้อเบอร์คอมบี้อย่างสวยงาม สุดท้ายเป็นตัวตีอย่างอเบอร์คอมบี้เองที่ไม่สามารถที่จะตีบอลนั้นได้ โค้ชก็ยังบอกด้วยนะคะว่าอเบอร์คอมบี้ตีในมุมที่ง่ายเกินไป เธอจะต้องตีในมุมที่ยากขึ้น เพราะถ้าตีในมุมง่ายๆแบบนี้จะทำให้คู่ต่อสู้นั้นรับบอลได้ กลายเป็นเกมรุกกลับมาย้อนกลับมาทำแต้มนั่นเองนะคะ โค้ชยังกำชับอเบอร์ครอมบี้ด้วยว่าคุณต้องทุ่มเทมากกว่านี้พร้อมกับกำชับลูกทีมทุกคนบอกว่าไม่ว่าพรพรรณจะเซตจ่ายบอลให้อย่างไร ตัวบุกก็ต้องทำตามตัวเซตที่เขาจ่ายบอลมานั่นเองค่ะ ก็ถือว่าประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคที่ดีต่อใจจริงๆเลยนะคะ และหลังๆมานี้นะ จะเริ่มเห็นปฏิกิริยาของเฮดโค้ชทาง ไอ บี เค Altos นะคะว่าเริ่มเห็นดีเห็นงามกับการเซตของชมพู่พรพรรณเกิดปราดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จากผลงานที่ชนะสองนัดติดนะคะ ชมพู่ก็เป็นที่ยอมรับของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีมากขึ้น รวมไปถึงมีฐานแฟนคลับในเกาหลีขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน และตอนนี้ชมพู่พรพรรณเกิดปราดก็ถือว่ามีอิทธิพลกับเพื่อนในทีมด้วยนะคะ สมาชิกในทีม ไอ บี เค Altos เนี่ยก็พูดถึงเธอด้วยนะ ว่าเธอเนี่ยเป็นเหมือนพลังงานค่ะ คอยปลุกเร้าเพื่อนๆอยู่เสมอ คอยให้กำลังใจอยู่เสมอนะคะ แม้ว่าเพื่อนจะทำพลาดในบางจุด แม้ว่าเกมรับอาจจะไม่เข้ามือเซต เธอก็จะคอยให้กำลังใจแล้วก็ไม่โทษเพื่อนๆในทีมนั่นเองค่ะ สำหรับวิภาวีนะคะ ก็ได้รับคำชมจากทางเฮดโค้ชของฮุนไดเหมือนกันนะ เฮดโค้ชเนี่ยก็ได้พูดถึงการเคลื่อนตัวของน้องสองวิภาวีค่ะ ว่ามีการเคลื่อนตัวที่ดีรวมไปถึงเกมรับของน้องสองนั้นก็ยอดเยี่ยมมาก โค้ชก็เคยพูดเอาไว้นะคะว่าจะให้น้องสองเล่นในตำแหน่งไหนก็ได้นะคะ วิภาวีสามารถที่จะเล่นได้ทั้งเกมรับและเกมรุกนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นคำชื่นชมจากเฮดโค้ชทั้งสองท่านนะ เป็นโค้ชจากทาง Hyundai Hillstate และโค้ชจากทาง ไอ บี เค Altos นั่นเองค่ะก็ถือว่าคำชมนี้เป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับนักกีฬาสาวไทยของเรามากจริงๆนะคะ ขนาดว่าเราไม่ได้เป็นนักกีฬานะ เราเป็นแฟนวอลเลย์บอลเนี่ย ได้ยินเราก็ยังรู้สึกดีแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆแฟนวอลเลย์บอลท่านใดมีอะไรอยากจะติชม อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ หากตายพูดผิดประเด็นตรงไหนแปลผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ